อ่ะก็ ขอเจริญพร คณะ ลูกศิษย์ลูกหา ทั้ง ฝ่ายฆราวาสก็ดีฝ่ายพระภิกษุสามเณรก็ดีที่ เคยผ่านการ อบรม สั่งสอนจาก อาจารย์ไป ทีแรกก็ กะว่าจะเอา วิดีโอเก่านั่นแหละ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งไป ให้ฟังกันเรื่องวิธีการต่างๆเป็นสร้างสร้างมัด ในหัวจิตหัวใจเป็นการอวยพรปีใหม่ สรุปแล้วลูกศิษย์มีเสียงจากลูกศิษย์มาหลายคนเขาบอกว่าอยากให้อาจารย์ อวยพรปีใหม่ให้ผมหน่อย นานแล้วที่ไม่ได้ยินเสียง อาจารย์พูดมาพวกลูกศิษย์ลูกหาที่เคยบวชเป็น พระเป็นเณร ที่เคยอยู่ด้วยเคยถูกอบรมไปก็ ศึกษาลาเพศออกไปแล้วทำงานทำการไป มีครอบครัวบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นความผูกพัน แล้วก็คณะญาติโยมบางส่วนที่ ได้เคยผ่านการอบรม เรื่องการทำความดีขั้นพื้นฐานจากอาตมา ก็ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ ผ่านมาได้วันนี้วันที่สอง ก็ ฉลองให้แล้วนะอาจารย์ฉลองให้แล้ว ฉลองอะไรรู้ไหมอ่า ฉลองสวดพระปาติโมกข์ให้เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้า สวดไหลลื่นพอสมควรก็มีผิดน้อย ไม่มากเหมือนทุกครั้ง มีความตั้งใจว่าก็ สวดให้ฉลองปีใหม่ ที่ฐานจิตการสวดการสวดก็เป็นการสร้าง ความจำเรื่องสมาธิอันหนึ่งก็ มีความปิติเกิดขึ้นพอสมควรในเวลาสวด ก็ขอบุญนั้นให้พวกเราแล้วกัน แบ่งปันกันไป ก็เป็นบุญเป็นความดีหนึ่งเหมือนกันในเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงในการสวด ส่วนในเรื่องของปีใหม่ตาม โลกสมมติของพวกเราก็รู้แล้วว่า ในแต่ละปีในแต่ละปีที่ผ่านไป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 เนี่ยที่เราเรียกว่าการผ่านไปวกเวียนมาอีกปีหนึ่งก็เป็นปีใหม่ เราคุ้นเคยกันดี เรื่องพวกนี้ ไม่มีความสำคัญอะไรมากหรอก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเราเนี่ย ที่เราอยากได้มากที่สุด ก็คือ คำพูดที่เป็นข้อคิดเป็นข้อคิดสะกิดใจจากผู้ใหญ่ ที่เราเคารพนับถือ จาก ครูบาอาจารย์ที่เรา เคยผ่านการอบรมจากท่านที่เราเคารพนับถือมาก็อยากจะให้ท่านได้ฝากข้อคิดอะไรบ้าง ในการที่จะขับเคลื่อนไป ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าซึ่งเป็นปีเสือ และเป็นปีที่อาจารย์เกิดด้วยปีเสือ ครบรอบสี่รอบสี่สิบแปดปีในเดือนมีนาที่ถึง ก็ เราเอาความจริงพูดกันดีกว่า เพราะอะไรที่มันเป็นสิ่งสมมุติสมมุติทั้งหลายพวกเราก็เข้าใจพอสมควรแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการเป็นอยู่ การเรียน หรือการมีครอบครัวอะไรทุกอย่างเราก็ เอาสิ่งที่เป็นความจริงในในเรื่องความจริงด้านสมมุติที่เราเจอทุกวันนี้เป็นปราการ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า เราจะมีคุณภาพแค่ไหนในการดำรงชีวิตเราจะมีศักยภาพแค่ไหนในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองไปให้ ตลอดรอดฝั่งได้ สิ่งที่มองเห็นนี่แหละ สิ่งที่เรามองเห็นนี่แหละ และสิ่งที่เรามองเห็นนี่ซึ่งเรามองเห็นปัจจุบันก็จะเป็นร่างกายของเรา ร่างกายของเราเนี่ยมองเห็น เราไม่ได้มองเห็นแค่ร่างกายของเราเดียวเรามองเห็นร่างกายของ พ่อแม่เรา สามีแฟนอะไรพวกนี้ต่างๆลูกเต้าเราเพื่อนฝูงเราเห็น ความเป็นจริงพวกนี้ที่เรามองเห็น ในเมื่อใครที่ผ่านเข้ามามองเห็นแล้วเรามองเห็นเขาแล้วจะทำยังไงให้ เรารักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้ เท่าที่เราจะรักษากันได้แก้ไขกันเท่าที่เราแก้ไขกันได้ กายเรามันก็อยู่ไม่ได้นาน ความเป็นจริงอยู่เราไม่ได้นานทำยังไงให้ให้ให้มันอยู่กับเราได้ อย่างมีคุณภาพและมีศักยภาพสูงเราใช้มันเกิดประโยชน์ได้มากที่สุดในการดำเนินชีวิตของเราจะทำยังไง นี่ประเด็น บางคนกำพร้าพ่อกำพร้าแม่กำพร้าครูบาอาจารย์กำพร้าแฟนกำพร้าลูกกำพร้าอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์ก็ขออย่างเดียวว่าอยากให้เรากำพร้าตัวเอง อยากให้เรามากำพร้าตัวเองก็พอ ถ้าเมื่อไหร่เรากำพร้าตัวเองไม่ดูแลตัวเองไม่เข้าใจตนเองไม่ฝึกตนเอง ไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงของตนเองที่มันเกิดขึ้นที่มันมากระทบจิตใจกับร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีร้าย เรื่องความโกรธความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆสภาวะต่างๆที่มันมากระทบเรา แสดงว่าเราไม่กำพร้า เราต้องเรียนรู้มันเราต้องฝึกมันเราต้องอยู่กับมันให้ได้ สิ่งเหล่านี้เมื่อเราอยู่กับมันฝึกมันคอยดูแลมันคอยใส่ใจกับมันเรื่อยๆเราก็เป็นบุคคลผู้ไม่เป็นหมันไม่เป็นคนกำพร้า เพราะเราได้ศึกษาเรื่อง ใหม่ๆที่เข้ามา นี่ของใหม่ของจริงนะ ที่ที่มันผ่านเข้ามาผ่านเข้ามาผ่านเข้ามา อารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์เก่าๆกายเป็นกายเก่าสิ่งเป็นสิ่งเก่ามันเป็นธาตุเก่ามันเป็น สิ่งที่อยู่ในโลกนี้มีมานานแล้วเราจะเกิดมาไม่เกิดมามันก็จะมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันผ่านเข้ามามันเหมือนกับความรู้ใหม่มันเป็นมันเป็นความ ความรู้สึกใหม่ของเรา ด้านต่างๆที่เราเคยเจอบางทีมันเหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกใหม่แต่จริงเป็นความรู้สึกเก่า เพราะฉะนั้นวิธีการต่างๆที่สิ่งสิ่งเข้ามาในผ่านเข้ามาชีวิตของเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง วันตาย อะไรที่ผ่านเข้ามา หยุดหยุดคิดพิจารณาตรึกตรองให้ดีแล้วก็เรียนมันให้เรียนรู้มันดีอารมณ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆโรคต่างๆที่เกิดกับร่างกายเรา การงานต่างๆที่ผ่านเข้ามาปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เราต้องเริ่มที่จะต้องเรียนรู้มัน ให้เป็นสิ่งใหม่จริงๆให้เป็นปีใหม่จริงๆให้เป็นแนวคิดใหม่จริงๆให้เป็นการเดินทางใหม่จริงๆโดยสร้างความเห็นโดยสร้างความเห็นให้มัน เห็นสภาวะเหล่านี้เห็นสิ่งเหล่านี้เห็นปัญหาเหล่านี้เห็น ความรู้สึกเห็นความคิดเห็นอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา ว่าเราปฏิเสธมันไม่ได้เป็นความจริง เห็นนี่มันว่าเออนี่ความจริงเข้ามาแล้ว โรคภัยไข้เจ็บมะเร็งมะเร็งปวดท้องเจ็บไส้อะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาปัญหาเรื่องต่างๆสะสมมาต่างๆมันผ่านเข้ามาเออนี่ความจริง ยอมรับ ยอมรับแล้วก็สร้างกรรมวิธีโดยการคิด คิด คิดค้นหาว่ามันมาได้ยังไงอยู่กับเราได้ยังไง วิธีการต่างๆ แต่อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก่อนก็คือการ เรียกว่าเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ให้มันถูกต้องจริงๆแล้วก็สร้างแนวคิดใหม่กับตนเองให้มันถูกต้องจริงๆไม่ใช่ว่าอยู่แบบ อะไรก็อยู่แบบนั้น เรื่องเดิมตั้งแต่ความโกรธเข้ามาก็ให้มันความโกรธเข้ามาอยู่เดิมๆอย่างนั้น ความ เหนื่อยล้าใจเข้ามาก็มาทีไรก็ให้มันเหนื่อยล้าเหนื่อยใจอยู่เหมือนเดิม ความสุขเข้ามาก็เออรับความสุขอยู่เหมือนเดิมความทุกข์เข้ามาก็รับทุกข์ความโกรธความเกลียดความอิจฉาความริษยาความน้อยเนื้อต่ำใจความ ยากจนความอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านเข้ามาปัญหามามันมาเข้ามาปุ๊บก็ให้มาเหมือนเดิม มาเจอเราก็เหมือนเดิม เจอแบบไงพอเหี่ยวพอแท้ บทสิ้นบทหวัง อะไรพวกนี้มันอยู่เหมือนเดิมมันก็เออมันจะเป็นปีใหม่ได้ไง มันจะเป็นการสร้างความคิดใหม่เราได้ไง ใช่ไหม นั้น เหมือนพวกเราเจออาจารย์ พวกเราอยู่อาจารย์มากี่ปีแล้ว บางคนอยู่เป็นหกปีบางคนอยู่เป็นสิบปีบางคนสิบกว่าปี บางคน แล้วเสื่อมไปแต่ก่อนเห็นอาจารย์เป็นยังไง แต่ก่อนเห็นเป็นยังไงเห็นไหม มีการพัฒนาปัจจุบันในปัจจุบันเห็นเป็นยังไงเห็นไหม เมื่อทุกคนรู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันเป็นเหตุที่ต้องนำมานำมานำมาในเรื่องที่จะทำให้เราเกิดความพอใจในด้านของ ร่างกาย มันสามารถทำให้เราเนี่ยมีร่างกายที่สมบูรณ์ด้วย สุขภาพที่ดี มันสามารถทำให้จิตใจเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เหมาะสมกับการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นเรื่องการโกรธการเกลียดอิจฉาริษยาอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเราไม่ห้ามห้ามไม่ได้มันมีทุกคนนั่นแหละ เมื่อมีทุกคนนั่นคือความจริงแล้ว เมื่อมีความจริงแล้วก็วิธีการ สร้างวิธีการที่จัดการยังไงเพราะฉะนั้นพวกเราเมื่อผ่าน วงจรชีวิตในเรื่องของการศึกษาเรื่องหลักธรรมในด้านปริยัติแน่นอนทฤษฎีมันเยอะ แต่ว่าไอ้ภาคปฏิบัติกับทฤษฎีมันบางทีมันไม่เหมือนกัน ไปเจอจริงๆอารมณ์จริงๆยังเป็นพวกวัยรุ่นที่สึกออกไปใหม่ๆพวกเราสึกไปใหม่ๆเป็นวัยรุ่น เป็นไงเจอจริงมันแก้ไม่ได้ บางคนแก้ได้บางคนแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้น ปีใหม่ความใหม่เรื่องอะไรใหม่ๆที่เราควรจะทำก็คือการสร้าง วิธีการความคิดใหม่เข้ามาจากเรื่องที่เป็นเรื่องเก่า ว่าจะเป็นอารมณ์เก่าๆ ความโกรธเก่าๆความเกลียดเก่าๆความ พึงพอใจเก่าๆการงานเก่าๆเรื่องอะไรเก่าๆเนี่ยวิธีการพวกนี้มันเก่านั่นแหละ แต่ว่าเราจะมีวิธีการแบบไหนที่เป็นวิธีการใหม่ๆที่จะสร้างสร้างตัวเองให้มันมีแนวคิดใหม่เข้ากับยุคปัจจุบันนี้ได้ เหมือนก็อย่างที่บอกเหมือนอาจารย์ ทำงานทุกวันนี้สอนทุกวันนี้ใช้วิธีการแบบใหม่ ใช้ชีวิตแบบใหม่ไม่ได้อยู่แบบเดิมแต่ก่อน ก็ยังเห็นพวกเราเห็นสมัยก่อนมีความเคร่งเครียดมีแต่ความมุ่งมั่นจนไม่รักษากายบางทีไม่รักษากายตัวเองให้เหมาะสม ปล่อยให้มันเรื้อรัง สุขภาพร่างกายก็ไม่ดี ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เรามาเรามาเปลี่ยนวิธีการใหม่ เปลี่ยนวิธีการใหม่ที่จะ นำพาร่างกายจิตใจของเองเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุดเกิดประโยชน์ต่องานที่เราทำให้มากที่สุด งั้นพวกเราอยู่ข้างนอก ศึกษาลาเพศออกไปอยู่ข้างนอกไม่มีครอบครัวไม่มีอะไร จะทำไงเราจะเลี้ยงบิดามารดาได้จะทำยังไงเราจะเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยง ลูกเต้าเราก็ได้ อันดับแรกเราต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อนสร้างฐาน ฐานความเข้าใจของชีวิตนี้ขึ้นมาก่อน ด้านข้างด้านข้างข้างไม่ต้องไปมอง บ้านข้างไม่ไปมองเขา จำภาษิตได้ ภายในอย่านำออกภายนอกอย่านำเข้า เรื่องภายในบ้านบางเรื่องไม่จำเป็นต้องไปพูดคนอื่นมาฟัง เรื่องภายนอกก็ไม่จำเป็นต้องนำมาเข้าสู่ภายในบ้านที่มัน ไร้สาระกลายเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับครอบครัวเราไป เพราะฉะนั้นการไม่กำพร้าตนเองสำคัญพวกเราต้องจำไว้ว่าการไม่กำพร้าตนเองสำคัญมาก มีร่างกายรักษาร่างกายให้ดีปฏิบัติกับมันให้เหมือนกับว่ามันคือมนุษย์สมบัติมันคือสมบัติชนิดหนึ่งที่เราต้องรักษามันเพราะว่ามัน ต่อยอดให้เราได้อีกเยอะมาก ร่างกาย พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราเกลียดร่างกายในมุมมองของพวกเราที่เราคิดกัน ไม่จะเป็นเรื่องอสุภะเรื่องอะไรไม่ใช่ พระเจ้าสอนให้เราศึกษาร่างกายเรียนรู้ร่างกายให้เกิดประโยชน์คุณค่ามากที่สุดว่าร่างกายประกอบด้วยธาตุ มันเป็นของกลางเป็นสมบัติกลางไม่มีใครเป็นเจ้าของมันได้พระเจ้าสอนพวกเราแบบนี้ไม่ใช่ เมื่อมันเป็นสมบัติกลางเนี่ยสิ่งที่เราจะไปต่อยอดได้คือเอาสมบัติร่างกายที่เป็นดินน้ำลมไฟ ไปต่อเอาสมบัติในโลกนี้ซึ่งเป็นสมบัติกลางซึ่งมันแลกเปลี่ยนกันใช้แลกเปลี่ยนกันกินแลกเปลี่ยนกันอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เงินทองแก้วแหวนต่างๆที่เราหามามันก็เป็นสมบัติกลางนั่นแหละแล้วเราก็เอามาใช้ในชีวิตของพวกเราซึ่งเป็นธาตุดินน้ำลมไฟร่างกายเรานี่พ่อแม่เรามันก็เป็นสมบัติกลางของโลกนี้แหละมีใครเป็นตัวของตัวเองบ้าง เราศึกษา อารมณ์ความรู้สึกความจำต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะจำในอดีตจำในเรื่องต่างๆดีบ้างไม่ดีบ้าง ความรู้สึกสุขใจทุกข์ใจเรื่องความจำต่างๆแง่คิดต่างๆที่เรา ประสบและผ่านมาทั้งหมด มีอะไรที่เราจับต้องได้บ้าง เราบวชมากี่ปีสี่ห้าหกปีสึกออกไป เราก็สิบปีจบปริญญาตรีสึกออกไปจับต้องความรู้สึกอะไรได้บ้าง เอาไป เอามาเป็นสมบัติอะไรตัวเองได้บ้างเรื่องนั้นอารมณ์ต่างๆก็พัดผ่านไปเวียนไปดับไปหายไป แต่เราไม่ได้สังเกตได้เรียนรู้ใหม่ทั้งเอง เพราะฉะนั้นปีใหม่เราต้องมีวิธีการที่เป็นแบบใหม่ ตามที่พระพุทธองค์ได้สอนเรื่องของ มรรควิธีเรื่องการเห็นให้มันถูกต้องเห็นให้มัน เป็นตามความเป็นจริงของมัน แค่นี้วิธีการง่ายๆที่ปีใหม่ เมื่อเราคิดแบบนี้เราก็จะได้ของใหม่เมื่อได้ของใหม่วิธีการใหม่แนวคิดใหม่ เมื่อได้วิธีการใหม่แนวคิดใหม่สิ่งใหม่ๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสร้าง สร้างพลานุภาพให้กับอายุของเรา สิ่งที่เราไปขอพระเนี่ยพรสี่ประการอายุวันนะสุขภาละทั้งหลายขอให้อาจารย์ให้พรคนนี้ให้พรไปขอหลวงปู่นู่นไปอ้อนวอนนู่นอ้อนวอนนี่ เขาเรียกว่าเป็นการขอแบบกำพร้าขอแบบไร้สาระกำพร้า กำพร้าแนวคิดตัวเองด้วยกำพร้าวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วย การที่จะได้อายุที่ดีขึ้นมาได้ไม่ใช่วิธีไปขอใครง่ายๆเราก็ต้องปฏิบัติกายเราแบบนี้ด้วยความถูกต้อง การที่จะได้ผิวพรรณที่คนมองแล้วมีความสุขกายสุขใจเหมือนเรามองครูบาอาจารย์ใช่ไหมพวกเราทั้งหลายเห็น ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติหรือไม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีเมตตามากๆเรามองไปแค่เห็นผิวพรรณมองไปเห็นหน้าท่านมองไปเห็น ร่างกายจิตใจมันก็มีความสุขแหละ มีความสุขเลยมองไป เมื่อเราปฏิบัติอย่างถูกต้องมันก็จะเกิดตัวนี้ฉายออกมาชวีวันวันนะเกิดผ่องใส คำว่าผ่องใสไม่ใช่ผิวขาวองขาวนวลหรือไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ ผ่องใสมันผ่องใสในกายในใจเราเลยมองเห็นท่านแล้วมันเกิดความผ่องใสอยากมองท่านนานๆอยากมองครูบาอาจารย์คนนั้นนานๆอยากมองพ่อแม่เรานานๆที่ท่านมีเมตตา อยากมองสามีอยากมองภรรยาอยากมองลูกเรานานๆเมื่อลูกเรามีบุญมีกุศลสร้าง มองแป๊บหนึ่งห้านาทีหนีซะแล้วไม่ไหว มอง อาจารย์ไปจีบไปยังไงอยากมองนานนะ บางคนสมัยก่อนอยากมองอาจารย์ ทุกวันนี้อยากมองมองบ้างมองบ้าง แล้วก็เกิดสุขใจขึ้นมา ต่อยอดไปเอง เราก็จะเกิดความสุขใจขึ้นมาอยู่สบายกินสบายเดินไปไหนสบาย เมื่อปฏิบัติตนดีแล้วกายใจดีแล้วก็ไปนู่นไปนี่สบาย มีความสุขกายสบายใจเองไม่ต้องไปขอใครเลยไม่ต้องไปขอหลวงพ่อองค์ไหนเลยไม่ต้องไปอ้อนวอนวัด อะไรอะวัดต่างๆที่ดังๆเนี่ย ขอไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไร ขอกลายเป็นคนขี้ขอ เดี๋ยวไปขอนู่นขอนี่กลายเป็นคนขี้ขอ ขอไม่หยุดไม่หย่อนกลายเป็นคนขี้ขอ แต่ถ้าทำเองเอาเองหาวิธีการเอาเองตามที่ ครูบาอาจารย์พระเจ้าครูบาอาจารย์ต่างๆท่านสั่งสอน ได้มากน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เราทำเองเกิดความสุขมันก็เกิดกำลังขึ้นมาเอง เห็นไหม พวกเองคิดดูเมื่อไหร่ที่พวก เราทั้งหลายเกิดความสุขกายสุขใจขึ้นมามันมีพลังมันพลังขึ้นมา เรามีพลังในการต่อสู้มีพลังในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตเห็นไหม มีพละกำลังที่เกิดขึ้นพูดก็เสียงดังฟังชัด ใจก็มีความฮึกเหิม กายก็ไม่เหนื่อยไม่หย่อนทำงานถ้าขายของก็ขายนั่นแหละถ้าเรียนก็เรียนถ้าแปลหนังสือก็แปลหนังสือถ้าไปทำงานบริษัทก็ทำทำทั้งโอทีทำอะไรมันมี ความสุข มีพลังทางกาย เนี่ยพละพละกำลังมันเกิดขึ้น เมื่อมันอิ่มใจอิ่มสุขใจมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ถามว่าพรสี่ประการที่พระท่านบอก อายุวันนะสุขภละที่เราไปชอบขอพรท่านให้มามันก็อยู่อย่างนี้ที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ จะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเราไม่ทำ ดังนั้นพระไม่มีสิทธิ์ที่จะให้พวกเรา เวลาเราไป หาครูบาอาจารย์ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ในปีใหม่ ไปกราบขอพรท่านเนี่ยคือให้ไปขอข้อขอข้อคิดเราจะไปขอข้อคิดต่างๆจากท่านในฐานะที่ท่านผ่านประสบการณ์ชีวิตมาทางโลกทางธรรม ไม่ใช่ไปกราบแล้วบอกว่าขอพรหน่อยครับพระก็บอกอายุวันโนสุขังพลังโปะว่าโปะไร้สาระ ไร้สาระ ไม่ได้แง่คิดไม่ได้วิธีปฏิบัติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ อาจารย์ฝากพวกเราในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เป็นปีใหม่ที่เราว่า ก็ให้พวกเราสร้างแนวคิดใหม่จาก อารมณ์เดิมกายเดิมสิ่งที่เราเห็นเดิมๆนั่นแหละ ก็เพิ่มศักยภาพเข้าไปให้กับตัวเองมาก เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองไม่ให้เกิดการกำพร้ากับชีวิตร่างกายตัวเอง หาวิธีการที่จะเจาะและโฟกัสชีวิตตัวเองให้มันถูกต้องไม่ต้องเอามากมายไม่ต้องเอาหลากหลายชีวิต ไม่ต้องไปทำงานหลากหลายรู้มันทุกอย่างนี้ไม่ต้อง มีข้อคิดอย่างหนึ่งว่าให้พวกเราจำเลยว่า อัครสาวกต่างๆพระอรหันต์ต่างๆท่านมีความเป็นเลิศอย่างละอย่างเท่านั้น ถ้าเราโฟกัสตรงนั้นได้ก็โอเค เราจะต้องเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็พออย่าไปเก่งมันทุกอย่าง เก่งอย่างเดียวแต่ทำให้มันสุดๆไม่ได้ ไปทำจับฉ่ายอย่าไปคิดว่าทำมันได้ทุกอย่างชีวิตนี้จับฉ่ายทำโน่นก็เก่งเองไม่ได้สุดท้ายก็ไม่ได้ไปก่อเป็นกรรม ไปเรื่อยแผลไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยนี้ไม่เอา ก็สิ่งที่อาจารย์พูดมาตลอดพวกเราก็ควรจะมอง มองอาจารย์พยายามโฟกัสเป็นตัวอย่างตั้งแต่ย่างเกี่ยวเข้ามาในวัดชูจิต พวกเราเคยเห็นอาจารย์สอนนักธรรมตรีโทเอกไหมล่ะก็ไม่เคยเห็น เราเคยเห็นอาจารย์สอนทำโลกไหมนะตอนทำมัธยมก็ไม่เคยเห็น อาจารย์สอนเรื่องบาลี แนะนำเรื่องบาลีคุมเรื่องบาลี บอกเทคนิคการเรียนบาลีควบคุมเรื่องบาลี เห็นไหมโฟกัสเรื่องเดียว ไม่ไปเอาเรื่องอื่น มันก็ได้เป็นกอบเป็นกำ เห็นไหมมันก็สร้างเณรอยู่วัดชูจิตเนี่ย สร้างบาลีได้เป็นกอบเป็นกำถึงปริญญาเอก ตัวอาจารย์เองก็เข้าไปคุกคีแล้วก็ โฟกัสเข้าไปกับเด็กๆด้วยเข้าไปกับพวกเราด้วยเข้าไปกับเณรกับพระเณรด้วยมันเข้าลุยด้วยกันเนี่ยเรื่องเดียวมันก็เป็นหนึ่งเรื่องเดียวก็เป็นเอกเรื่องเดียวก็ชนะในเรื่องเดียวนะ แต่ถ้าจับไปโน่นชายไปนี่วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ไม่ไหว แต่พอหลังมาเราไปทำงานอะไรก็ต้องโฟกัสเรื่องอะไรโฟกัสเรื่อง วิชาการเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับงานอย่างมันต้องโฟกัสเรื่องนั้น ให้วิ่งไปโน่นไปนี่มันไม่ใช่อัจฉริยะคนละคนเพราะฉะนั้นพวกเราจำให้ดีนะ ให้ตั้งใจตั้งใจสร้าง แนวคิดใหม่ให้ตนเองวิธีการใหม่ให้ตนเองอยู่บ่อยๆเรียนรู้สิ่งเก่าๆที่มันเป็นอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นความรู้ต่างๆที่มันพัดผ่านเข้ามาเราให้ศึกษาเรียนรู้มันให้ดีแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายจิตใจของตนเองให้ดี เมื่อเรารักษาร่างกายจิตใจตนเองดีแล้วถ้าเรามีพ่อมีแม่ ไม่จำเป็นต้องไปปลอบอารมณ์พ่อแม่จิตใจพ่อแม่เลยเขาพ่อแม่ก็เห็นเรามีสุขภาพร่างกายจิตใจดีมีความสุขเขาก็สุขกายสุขใจไปเอง ต้องรักษาเมื่อรักษาเรา ร่างกายเราดีสุขภาพจิตเราดีแล้วมันจะส่งผลไปเองเราก็จะได้พรสมตามใจที่เรา ปรารถนาสำหรับพรปีใหม่ อย่างนี้ปีใหม่เราก็เห็นเนี่ยทุกปีไปแล้วทำอะไรทำอะไรกัน ทำร่างกายเราทรุดโทรมทำสุขภาพจิตเราทรุดโทรม มันก็ไม่ดีมันก็เปลี่ยนแปลงใหม่ซะ เนี่ยเมื่อเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วสุดท้ายเราก็จะได้สิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตเราเองนั่นแหละ เราได้สิ่งใหม่ทุกวันด้วยสิ่งใหม่ทุกวินาทีทุกเวลาด้วยเพราะฉะนั้นก็ปีใหม่ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับอาจารย์เองก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมนั่นแหละไม่รู้จะใหม่ยังไงแล้วสภาพก็ อยู่อย่างเงี้ยอยู่ไปใช้ประโยชน์ไปใช้ประโยชน์ร่างกายใช้ประโยชน์สภาพ จิตใจความรู้อะไรต่างๆที่พอมีก็พยายามใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดสำหรับส่วนรวม ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่อยู่ข้างนอกศึกษาลาเพศออกไป หรือเป็นพระอยู่ข้างนอกก็ ใช้ ศักยภาพร่างกายและจิตใจของตนเองของตนเองให้มันมี พลานุภาพมีศักยภาพที่ใช้ประโยชน์ให้มากสุดก็แล้วกัน พวกเราอยู่ไปถึงร้อยปีกันอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนแค่นี้ก็พอแล้ว